พร้อมยังเพื่อน ไปไป ไป กดดิมันกดสิมันกด เอามึงไม่กดล่ะโอ้กูแตกแน่ๆ กูโดน challenge ให้เพื่อน ready
ไปใจ
ฮะไปดิดดึน เว้ย กูสาเป็นเหลือย่อ
คนตีนไอ้สัตว์
มันถึงเวลาที่เทพเจ้าแห่งความมืดจะเอาจริง
เอ้าไอ้ เอ้า เขียนไม่เห็น จะลื่นกล้วยตายเนี่ย 6อยู่ ไม่ไง มาแล้ว แม่งเอ้ยมาไม่มีเสียงด้วย99 99แล้วเว้ยเอาไฟฉายปิดไม่ได้เนี่ยปิง ไฟฉายโอ้ย100เจออะไรโน่ เจออะไรโน่ไม่เคยมา เสียงอะไรอ่ะ จะเจออะไรวะเนี่ย ทำไมต้องสลับลงเหรอ โอ้มาแบบไม่รู้มีความรู้เลย อ๋อ เดี๋ยวนะ ขอผมหาข้อมูลแป๊บ โอเคผมไปหาข้อมูลมาแล้วบอกเลยว่าไม่ยากนะครับคือ เราต้อง ไปเปิดอันนี้ฟึบ มันก็จะเจอกับฟิกเกอร์หรือเปล่าชื่ออะไรฟิกเกอร์ใช่ไหมแล้วให้เราวิ่งสวนไปเลยเพราะมันจะตก เฮ้ยเดี๋ยวไม่จริงไม่จริง เดี๋ยวไม่เห็นเหมือน ในคลิปเลยเดี๋ยว นะผมดูในคลิปอะฟิกเกอร์มันจะตกแล้วก็โดนขังไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยเหี้ยละโอ้โอเค โอ้แม่งเอ้ยดีนะมีกางเขน เฮ้ยดีนะมีกางเขนแม่งเดินไปเจอหน้ามันพอดี มันตายเลยไหมเนี่ย ไม่ตายด้วย มานี่ได้ไหมเนี่ยเอากูมาโผล่ไหนวะเนี่ย โอ้นี่ไง โอ้ยเจอแล้วไปไหนต่อแล้วครับทีนี้ นี่เขาออกได้เลยเหรอ ทำไงอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ เมียช็อตกูตายไหมเนี่ย อะไรอ่ะ กดค้าง อ๋อไม่ได้มึงทำอะไรเนี่ยไม่เหมือนในคลิปไม่เหมือนในคลิปที่กูดูเลย จะรอดแล้วกูจะรอดแล้วในที่สุดกูก็จะผ่านแล้วด่าน100 100ใช่ไหมกูเล่นมา 4,755 รอบแล้ว อ้าวใส่ฐานแล้วไอ้นี่เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเผาไฟดูดไฟไหม้โอ้โหเต้น โอ้โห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  อะไรกูต้องวิ่งเหรอ วิ่งไปไหนอะ ลงลิฟต์ข้างล่างใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยกูต้องไปไหนเฮ้ย นี่เหรอ ไม่ อ๋อเอ้าโอ้โห ชิบหายแล้วไม่ได้ดูด้วย1 5 4 1 5 4 1 5 4 3 8 1 5 4 3 8 1 5 4อะอะไรงง 10 1 7 4โอเค กูต้องไปที่ลิฟต์ใช่ไหม มึงยังจะมาอีกเหรอไอ้เหี้ย ลิฟต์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  ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์อยู่ไหน ลิฟต์ ไปไปไปดิโอ้โอ้ โอ้โห โอ้ยกูออกสักทีกูเล่นไปหลายรอบมาก โอ้ยกูรอดพอดี โอ้เพื่อนกูตายหมดตลอดกูรอดแล้ว